ฝากจากเมืองจีนเต็มไปหมดเลย
โอ้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างแนะนำหน่อยดิ อันนี้อะไรที่อยู่ตรงหน้าสี่เหลี่ยมนี่คืออะไร
อืม อันนี้คือโยเกิร์ต
โอ้โห packaging สวยไหมลองยกให้ให้ทางเพื่อนๆดูซิโอ้โห เออเหมือนคล้ายๆเหมือนพุดดิ้งเลยนะแล้วมีอะไรอีกนี่อะไรขวดนี้กาแฟกับ
กาแฟ
อ่า
อิน
กาแฟจากเมืองจีนหมดเลยนะขนม
ขนมก็จากเมืองจีน
อันนี้คืออะไร
เม็ดฟู่
โอ้เม็ดฟูด้วยโอ้โหแต่เป็นขนมนะนี่อะไรนี่อะไรแปลกๆเป็นโค้กเนี่ยอะไร
เป็นเหมือนซูกัสข้างในเป็นเหมือนซูกัส
อืมโอเคมาต่อตัวต่อไปคืออะไรนี่คืออะไรไอ้กล่องกล่องเหล็กนี่คืออะไร
นี่คือเยลลี่ปีโป้กรอบ
โอ้ยนี่ปิโป้โอ้โหแม่งดูน่ากินมากเลยนะ
แต่แข็ง
อ่าต่อไปนี่หมูอะไรหมูอะไร
อันนี้คือ ลาบเขียว
ลาบเขียวด้วยอ๋อโอเคแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออะไร
นี่คือหมึกกรุบ
หมึกกรุบไหนหมึกกรุบ